ป่าเป็นแหล่งที่ให้กำเนิดน้ำที่ก่อให้เกิดความชุ่มชื้นและหล่อเลี้ยงชีวิต ป่าต้นน้ำที่หมู่สี่ตำบลในเตาอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง เป็นป่าต้นน้ำที่มีความสำคัญมาก เป็นต้นกำเนิดของสายน้ำที่ใช้หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนในจังหวัดตรัง พัทลุง นครศรีธรรมราช ป่าต้นน้ำแห่งนี้มีประโยชน์เป็นผือบ้างคะ
น้ำใจตลอดปี น้ำจะไม่แห้งในคลองนะ ซึ่ง เวลา ตอน ฝนตก จะมีน้ำไหลมาตามคลองตามธรรมชาติ
เดี๋ยวถ้าไม่มีป่าต้นน้ำแห่งนี้นี่คิดว่าเราจะอยู่เป็นปรือมั่งคะ
ก็คือทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน แล้วก็ พอตอนพอตอนดูแลงั้นจะไม่มีน้ำใจกัน
ปัจจุบันป่าต้นน้ำแห่งนี้ยังคงทำหน้าที่หล่อเลี้ยงชีวิตเช่นเดิม แต่ในคราวที่ฝนตกหนัก น้ำที่เคยใสสะอาด เปลี่ยนเป็นสีขุ่นแดง เนื่องจากต้นไม้ริมน้ำที่ช่วยรักษาหน้าดินลดลง ทำให้เกิดการกัดเซาะของตลิ่งในฤดูฝนมากขึ้น ทำนั้นคิดว่าป่าต้นน้ำแห่งนี้มีประโยชน์เป็นผือมั่งคะ
แต่ว่า การป่ากระนำก็จะเองทันทีนะ
ค่ะซึ่งชุมชนในเตาเรานี่มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ดูแลป่าต้นน้ำอย่างไรบ้างคะ
นี่เราก็ช่วยกันเลยช่วยกันปลูกป่ามันฝ่ายผู้นำก็ช่วยกันปลูกป่าครับถ้าไม่เล็งเห็นถึงปัญหาตรงนี้วันนี้นะไม่ได้เร็ว ป่าส่วนที่เหลือนี่เราต้องช่วยกัน ไอ้ไอ้ไอ้คงเรือวายเพื่อลูกหลานเราข้างหลังต่อไป
เดี๋ยวป้ามีส่วนร่วมอะไรในการอนุรักษ์ป่าต้นน้ำแห่งนี้ให้อยู่อะคะ
ก็คือช่วยกัน ดูแลป่า ไม่ก่อนป่าตีมคลอง ช่วยรักษา พุ่นไอ้ต้นไม้ที่ว่า ไอ้มันจะเดินเติบโตขึ้นไป แล้วก็ช่วยกันปลูกป่าเพิ่มขึ้น
น่าจะ
ไอ้ลูกหลานเราได้อยู่โตกันไป
มีป่าก็มีน้ำ ไม่มีป่าก็ไม่มีน้ำ ถ้าไม่มีน้ำก็ไม่มีชีวิต ดังนั้นพวกเราจึงต้องดูแลและอนุรักษ์ป่าต้นน้ำให้ดีจะได้มีน้ำใช้ไปนานๆ จนไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน นักข่าวพลเมือง โรงเรียนในเตาพิทยาคม รายงาน